แม่ครับเอาซอยกันคนเนี่ยซอยกันคนเนี่ย มื้อนี้มื้อนี้เป็นลูกตัวแทนลูกค้าธกสกับพนักงานธกสสาขาตะการเนี่ยเนี่ย มา ทำบุญ เอาผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออต้องหูจักว่าดีเจ้านายได้ไหม อ่า
ยังอยู่ค่ะหลวงพ่อ
ท่านผู้การผมเป็น เสี่ยวครับ ผู้ใหญ่บ้านครับ
กลับจากวัดก็ได้
ก็เลยมาทำบุญดูเนี่ยนะครับ ไปกราบเพิ่นแล้วครับ ไม่ได้จะเป็นเขานั่นดิ
ไปนู่น
พี่น้องผู้ได้เห็นนี่ก็สาธุน้ำกันนะครับเด้อ
เย็นบอกครับตอนปีใหม่ ไปปีใหม่ แล้วเขาอยู่หันอยู่ตรงเรียนข้อมตัวเขาอยู่หันตรงเรียน
เอาตัวไหนตัวไหนตัวไหนเอาตัวไหนตัวไหนตัวไหนฮะ เจ็ดหกบ่
แม่ค่ะอายุนี่ค่ะ
บ่
แม่นอยู่ค่ะอายุประดานอยู่ค่ะเจ็ดหก
แม่นบ่
ผู้ว่าขายขายจังไง
ผู้การเนี่ยบ่ได้ซีเรียสอย่างนี้แค่อยากอยากซอยกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเฮาเนี่ยน่ะบ่ได้ขึ้นหยังหลายได้เรา บ่ได้คือเฮาได้เฮาอยากถือรางวัลที่หนึ่งเฮาเลยกาดให้เฮาเลยซื้อเลย ผู้ใดสาธุเหมือนกันแล้วกันขอให้ถึงเลขทุกคนนะครับเด้อลอตเตอรี่นะครับบ่แม่นเลขใต้ดินเด้อ ลอตเตอรี่ครับ อยากซื้ออยู่แต่บ่มีเงินสดอยู่นี่เฮ็ดจังได๋เนาะ
นี่ค่ะสแกน
เห็นบ่
ฮะสแกนหยังสแกนหยัง
ข้าวน้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมบัญชีของหยังนี่
ค่ะ
บัญชีของหยังน้องข้าวหอมธกสเลยบ่สาขาได้นี่
สาขาตะการค่ะร้านพืชผลค่ะ
เดี๋ยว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  จัดจังหน่อยจัดจังหน่อยท่านข้าวหอม
มันมัน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
จัดเลยจัดเลยเอาเอาสามใบเจ้าไหนครับผมบ่มีเงินครับสแกนให้เนี่ยสแกนน้องหอมผมเนี่ย ผมบ่มีเงิน
เออโทรศัพท์อยู่เท่าไหร่
โอ้ย ครับเจ้านายผมใจดีสำหรับขนาดลูกน้องบ่มีเงินก็ยังสแกนให้ได้ สแกนข้าวหอมครับข้าวหอมครับข้าวหอมอยากรู้ว่ามันซื้อลอตเตอรี่ได้ดีบ่น้องข้าวหอมเนี่ย
นี่เลยค่ะ
เจ้าบ่าวลูก
สามร้อยค่ะ
มันสะดวกสบายสบายบ่น้องมีมีมีสแกนข้าวหอมเนี่ย
ค่ะ
สะดวกเนาะ
บ่ต้องได้บอกเลขบัญชี
แม่นบ่
ค่ะสแกนเลย
สแกนจะซื้อเล่นบ่
หนูก็รออีกห้าเดือนค่ะ
บ่
จังสิเฮ็ดได้
อืมเป็นหยัง
บ่หนูขอหนูย้ายออกจากแม่ค่ะเพราะวันเลขที่ใหม่หนูยังเขาเป็นอัน
มันบ่ได้เกี่ยวดิสแกนอยู่เลยเฮ็ดได้เลย
เปิดบัญชีก็มี
เออแม่นบ่นี่
เฮ็ดพร้อมกันเนาะ
ไม่พบหมายเลขบัญชี
ก็อยากเฮ็ดพร้อมกันเนาะค่ะ
นั่นเห็นบ่ล่ะโอ้ยง่ายแท้เด้น่ะเห็นบ่
แต่ถ้า ค่ะ
ง่ายบ่ครับเจ้านาย
สบายสบายครับ
สแกนปุ๊บแล้วบอกตัวเลขก็ซื่อบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
สแกนแล้วก็ กรอกจำนวนเงินครับ
โอ้ ได้เลย
นาฏวดีสิริมาศ
ค่ะ
โอ้ยมันคือง่ายเด้อบ่ต้องคีย์เลขบัตรบ่ต้องคีย์เลขหยัง
อ่าก่อนก่อนจ่ายต้องถามชื่อมันซะก่อน
รวดเร็วทันใจเนาะ
โอ้เพื่อความชัวร์บ่ครับเจ้านายโอ้ครับ
เพื่อความมั่นใจ
โอ้ยมาเป็นจังบุญจังคุณเด้อสาธุครับ โอ้นาฏวดีสิริมาศนะครับ
ค่ะ
โอเคน้องๆล่ะโอ้ยครับโอ้ยสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
สาธุสาธุคันถือรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวพ้อกันเด้อ
ค่ะหนูกระเป๋าอยู่นะธกสนะคะ
จำ จำซื้อได้ลูกจ้าจ้าจ้า ขอบคุณค่ะโชคดี
ไอ้ถือเป็นหมู่เขาเบิดอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>